สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวเครื่องนะตัวเครื่องตัดพลาสมานะครับของ JASIC เนี่ยใน gen ใหม่ นะครับวันนี้เป็น gen ใหม่ทั้งสองรุ่นเลยนะครับก็คือรุ่นเล็กที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นรุ่น CUT สี่สิบห้าแล้วก็รุ่นใหญ่ตัวนี้เป็น CUT ร้อย CUT สี่สิบในรุ่นเก่าเนี่ยยังมีขายอยู่ CUT ร้อยก็ยังมีขายอยู่ในรุ่นเก่านะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆมีอะไรที่ต่างกันเดี๋ยวผมจะมาขยายความให้ฟัง ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันนิดหนึ่งของรุ่น CUT สี่สิบห้า แอล สองศูนย์เจ็ดนะครับเราจะสังเกตจากเรื่องของหน้าตาตัว body มันต่างๆเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากในรุ่นนี้เนี่ยนะฮะมันจะเป็นเรื่องของเป็นหน้าจอเวลาเปิดเครื่องมาแล้วหน้าจอมันจะเป็นแบบนี้นะความโดดเด่นของตัว CUT สี่สิบห้าตัวนี้เนี่ยคือมันมีเรื่องของการเช็คระบบลมหรือว่าในนี้เขาจะเขียนว่าเป็นการเช็คแก๊สก็หมายถึงว่าแรงดันลมที่เราป้อนเข้ามาเนี่ย มันได้บาร์ตามที่เขากำหนดไหมเอ่ออีกอันนึงนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะจากรุ่นเดิมของ CUT สี่สิบก็คือฟังก์ชัน สอง ที สี่ ที ฟังก์ชัน สอง ที สี่ ที เนี่ยเรามักจะมีอยู่ในเครื่อง TIG เป็นส่วนใหญ่แล้วก็เครื่อง MIG แต่ในรุ่นของ JASIC ในรุ่นนี้เนี่ยเขาเอาไอ้ฟังก์ชัน สอง ที สี่ ที เนี่ยมาใส่ในเครื่องตัดมันจะเป็นการตัดด้วยแบบ manual แล้วก็ตัดได้แบบ auto นะครับซึ่งถ้าเกิดคนที่มองหาเครื่องตัวนี้แล้วต้องการไปตัดแผ่นเหล็กที่ยาวๆหรือแผ่นปีเนียมที่ยาวๆเนี่ยแล้วไม่อยากจะกดค้างเอาไว้อยู่ตลอดเวลาใช้ระบบแบบ auto นะฮะกดแล้วสามารถทำงานต่อเนื่องได้เลยนะครับอันเนี้ยถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ มาดูในส่วนของด้านล่างกันนิดนึงนะครับในส่วนของด้านล่างเนี่ยทาง JASIC เขาได้มีการแก้ไขเรื่องบล็อกชุดข้อต่ออะไรต่างๆนะครับจากเดิมค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับฝั่งนี้คือฝั่งที่ใส่สายกราวนะครับแสดงสัญลักษณ์เป็นขั้วบวกนะครับตรงนี้นะครับเป็นข้อต่อเกลียวนะครับแล้วก็ยังมีจุด foot switch ที่เป็นสวิตช์ของชุดของหัวตัดนั่นเองนะครับก็จะมียางตัวนี้หุ้มเอาไว้ให้นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ใส่เป็นชุดสายลมแล้วก็สายแก๊สของมันเลยสิ่งที่ผมชื่นชอบก็คือชุดบล็อกตรงนี้นะฮะเขาทำค่อนข้างได้ได้ลึกแล้วก็ละเอียดนิดนึง ทีนี้เรามาข้ามมาดูกันอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น CUT ร้อย แอล สองหนึ่งหนึ่ง รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นระบบ Pilot ลักษณะรูปแบบในการดีไซน์นะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นเดิมค่อนข้างที่จะมากพอสมควร มาดูในส่วนของฟังก์ชันด้านหน้าด้านบนกันนิดหนึ่งนะครับการเขาเรียกว่าการแสดงผลของตัวเลขเนี่ยเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับการควบคุมการทำงานการสั่งการอะไรต่างๆใช้ในระบบแบบปุ่มกดเข้าไปตรงนี้หมดนะครับตัวสวิตช์ตัวแรกก็คือการเช็คแก๊ส อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะฮะมันจะมีเป็น standard เนี่ยมันจะเป็นรูปคล้ายๆเหมือนกับหัวตัด ฟังก์ชันอีกอันนึงที่ถัดลงมาอันนี้คือ สอง ที และ สี่ ที เป็นการตัดด้วยแบบ manual แล้วก็การตัดด้วยแบบ auto ได้นะครับส่วนอันล่างเนี่ยเขาเรียกว่า port gas ก็คือเป็นการไล่เรื่องของก๊าซ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยเขาก็จะทำแยกแยกส่วนออกมานิดนึงนะครับก็จะเป็นช่องระบายอากาศเนี่ยคลีบเนี่ยจะค่อนข้างเปิดได้กว้างกว่าแล้วก็มีความถี่ได้เยอะกว่านะครับในส่วนของข้อต่อยังเป็นข้อต่อแบบเกลียวเหมือนเดิมเป็นฝั่งสายกราวนะฮะตรงนี้นะครับ ในส่วนของอันนี้นะครับในชุดนี้มันจะเป็นระบบของ Pilot นะครับก็จะมี ตัวชุดของ Pilot ที่จะต้องใส่สายตรงนี้เข้าไปแล้วก็ยังมีชุดเป็นสวิตช์ตรงนี้นะฮะ เป็นสวิตช์แบบสอง pin แล้วก็ในส่วนของ ข้อชุดข้อต่อยังเป็นแบบเดียวกันหมด การใช้งานของรุ่นนี้เนี่ยจะจะสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแอมป์ ทาง JASIC เขาระบุมาว่าเครื่องรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะเซาะร่องได้ด้วยสามารถที่จะไปเลาะในส่วนที่ รอยเชื่อมที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกไปได้นะครับอันนี้ JASIC เขาระบุมาเลยนะครับว่ามีความสามารถพิเศษสามารถที่จะเซาะร่องได้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันนิดหนึ่งนะครับ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะแล้วผมก็ก็ชอบด้วยนะแล้วก็ JASIC เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดของตัวเครื่องเนี่ยได้ดีก็คือตัวนี้นะครับ คือเขาทำชุดไอตัวบล็อกตัวเนี้ยล็อกเกรดตรงนี้ไว้เลยแล้วก็นี่ในส่วนของด้านบนด้วยเห็นไหมเขาเขาล็อกไว้เลยแน่นมากเลยดูดิคือเขาค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบมากนะครับ สายไฟในรุ่นนี้นะฮะมีปลั๊กเป็นปลั๊กมาเสียบมาให้นะครับ นะครับตรงนี้แล้วก็ยังมีพัดลมเรื่องของระบายอากาศได้ทีนี้เรามาดูในรุ่นของตัว cut ร้อยกันนิดหนึ่งนะฮะ ตัวเกจก็เช่นเดียวกันนะฮะเขาก็ทำมาล็อกมาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนิดนึงนะฮะเนี่ยโยกนะฮะลองโยกดูแล้วก็แน่นดีนะฮะ ตรงนี้เป็นเบเกอร์นะปึ๊บนี่กดอย่างเงี้ยอันนี้เปิดอยู่นะเวลาปิดนี่อันนี้ปิดนะมันก็เขาก็จะหุ้มไว้เพราะตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ไฟเนี่ย มันวิ่งเข้า นะแล้วถ้าเกิดมันมีฝุ่นมีเศษสิ่งสกปรกกระเด็นติดเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ไฟเนี่ยวิ่งเข้าหากันก็เกิดการช็อตได้เขาก็เลยทำค่อนข้างป้องกันแล้วก็ละเอียดนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ สายไฟในรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าไม่มีปลั๊กนะอันนี้เป็นสามเฟสนะครับเขาก็จะบังคับมาให้เลยว่าให้ต่อเข้ากับไฟสามเฟสนะฮะแล้วก็ต้องต่อกาวด้วยนะครับต้องต่อสายกาวด้วยนะครับจุดนี้นะฮะ arc volt นะครับ control นะครับตัวนี้สามารถที่จะเอาไว้ต่อกับชุด ซี เอ็น ซี ได้ใช้งานต่อได้เลยอันนี้ JASIC เขาการันตีมาให้แล้วแล้วทดสอบมาแล้วว่ามันใช้งานได้จริงแล้วก็จะมีทุกตัว accessory ที่เป็นตัวสวิตช์ที่เสียบเนี่ยแถมมาให้อยู่แล้วนะครับแค่ลูกค้าเพียงแต่นำสายเนี่ยนำสายต่อเข้าไปแล้วก็ไปเข้ากับเครื่องของคุณเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลย อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของพัดลมระบายอากาศนะครับเราจะสังเกตถ้ามองผ่านจากข้างในเข้าไปเนี่ยเป็นซิงค์อลูมิเนียมด้านในเนี่ยมันค่อนข้างกว้างแล้วก็ลึกมากนะครับก็เป็นตัวที่ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่าหน่วยความจำของมันเนี่ยมันสามารถที่จะจดจำครั้งแรกที่เราตั้งไว้ได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปตั้งซ้ำนะครับเปิดเครื่องปุ๊บระบบมันก็จะจำสิ่งที่เราตั้งไว้เนี่ยครั้งแรกได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่เป็นระบบดิจิตอลแล้วช่างบางคนหรือร้านค้าบางร้านเนี่ยกังวลว่าการกดเข้าไปบ่อยๆแล้วเนี่ยหน้าจอเนี่ยมันจะรวนง่ายไหมเสียง่ายไหมอันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าไอการกดสัมผัสบ่อยๆเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแต่ว่ามันจะทำให้รวนหรือทำให้เสียสิ่งที่มันจะทำให้ตัวเครื่องตัวนี้ประสิทธิภาพมันถูกลดลงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการใช้งานเป็นหลักอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าของ JASIC ในรุ่น เจ็ด รุ่น เจ็ด ซีรีส์ใหม่ที่เข้ามาทั้งหมด ห้า รุ่นเนี่ยระบบหน้าจอเนี่ยเป็นระบบแบบ ดิจิตอลทั้งหมดเลย ใช้ระบบในการสั่งการด้วยเรียกว่าปลายนิ้วสัมผัส ก็สามารถที่จะควบคุมในการทำงานได้นะฮะตรงนี้ก็ผมทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวพบกันใน อี พี ข้างหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ